สวัสดีครับจารย์ชู
สวัสดีครับ
เย้สวัสดีอะไรกันหนู
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีอะไรเงยมองฟ้าจ้ะ
แล้วทุบยัง
<laughs>
ฮะ ตอนไหนทุบ
อยู่กับช่างชูครับ
ว้า
ชูนาจ้ะ
ชูเย่ โอ้พี่เหนื่อยอ่ะ
<laughs> ฮะ
ผมเหนื่อยตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เหนื่อยไหม
เมื่อวานใส่นี่ไม่ได้เหนื่อย
โอ้นี่อะไรยัง
ได้แล้ว
เหนื่อยเนาะ
โอ้
เสียเอกจนสั่นอย่างเงี้ยนะ
ก็ไม่มาเลยเนี่ย
ว้า
โอ้เบญเปรียดน้องไว้หลังปุ๊บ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 
บ่ อู้ไว้ในจะนับหรอ
โอ้ เมื่อนั้นคลิปวะ ไว้หลังโหลดปรังตังกนวยโอเคกระดอดี
จารย์ชูว่าเหนื่อยครับเหนื่อย เอาตกลงนี่ไม่ทำใช่ไหมอาชีพนี้ ซ่อมรถนี่
สู้ไม่ได้
สู้ไม่ได้
เป็นไข้เลยไหมครับ
อู้ สู้มันไว
สู้ไม่ไหว แม่บอกว่าไม่รับประกัน
อ่ะผมมีเรื่องจะสอบถามว่า
ว่า
อ่าถ้าใส่ไปนี่มันจะหมุนได้ไหม
ไม่รู้
<laughs> ฮะ
ไม่รู้ผมไม่ใช่ช่าง
อ้าว
ก็ถอดมาอย่างงี้ก็ใส่ไปอย่างงี้
จะช่างยังไงหรือจะหมดคันแล้วบอกไม่ใช่ช่าง
ก็
โอ้
ก็ไม่ใช่ช่างเนาะก็ ทำตามเขา
อ๋อครับจัดไป ประสบการณ์ล้วนๆเนาะ
ไม่แล้ว
ฮะ
ไม่ถอดแล้ว
เหนื่อยเนาะ
โอ้สั่นเลย
อู้
เชื่อไตรอลิงไม่ต้อง
เชื่อเลยนวดอยู่ดินวดนวดนวด
ถ้านังเปิดตับเตีย
อู้
ปรับตีนให้ทำมัดกรุนนั่นชุกบาน
บ่
ทางตบเตีย
ตุบเตี้ยบะครุนชิกบาลตุบเตี้ยนี่จับกักตัวเลย
บัตรเลยบัตรเลย
บุญตนับไง
ยี่ปาเต้
บะบานโมเต้สิไหนนู
สโรมันปาเต้
สิบสี่วันเนาะ ปะตะกรุนนู อ่ะชุบแข็งเรียบร้อยครับ
ล้างน้ำแฟบเลย
ฟรุด เอ๊ะน้ำมันเกียร์นี่กี่อ้อยเอ้ด้วยเนาะดูอยู่นี่
นะ ดูโยป่ะ
ใส่เจ้าเลยอะ
เอามาเลยหมอมาจ่าจอหรอฮะ
ว่า
ว่า
เราจะถ่ายเกียร์กันเองเจ๋งด่านี่เฮ้ย
มาเยอะตัว ดู
หลอดดูดอยู่เนาะ
ดอกฟอง เปิดเพลงอยู่ เสร็จยังพี่
ไหนใกล้แล้วเลยยี่สิบกว่าเที่ยว
ไก ติดแล้ว เป็นร่าง เดี๋ยวก็ยี่สิบเดี๋ยวก็ยี่สิบ
จริงๆยายโบมันยายโบนี่แบบเพิ่งได้วิ่งเอง
สิ้นเดือน
สูบน้ำจนเนาะน้ำเต็มบ่อเลย
ตอนนั้นมา มาขอดินเหรอ
ตอนไหน
หกสิบเที่ยวมั้ง ของเมื่อเช้า บอกว่าไอ้โทรหาพี่มิ้มโทรหายัง
ยัง
ผมให้เบอร์ไปแล้ว
ตอนไหน
<laughs> เมื่อเช้าไงแกมาขี่มอเตอร์ไซค์มา
ไอ้สับปะรด
นี่ เนี่ยเราเมื่อเนาะ ขี่มอเตอร์ไซค์มาแรนขอดินหกสิบเที่ยว ตินบอกว่า ยังเลิกขุดแล้วครับ นู่นไปหาตะมิมเลย
อืม
เราให้ ออยมาบอกได้นะ
แข็งไหม ลองกัดดูดิ อ่า
เชื่อ
รับประกันห้านาทีขาด
ไปหมุนไป โอ้ยพี่เชื่อมตรงมาอย่างงี้ก่อนแล้วก็เชื่อมตัดตัดตัดอย่างเงี้ยเลย
อื อมาทานเลยนี่
อู้ไอ้
เรารถลายมาเลย
เก้า
อ่ะถอดถอดแล้วถอดแล้ว เดี๋ยวจะดูว่า
ร้อนร้อนร้อน
แต่ดินนี่เหมือนลูกรังเนาะ
ไหน
ดินที่ขนเนี่ย
เหมือน
นี่มองไปแป๊บหนึ่งว่านึกว่าลูกรัง
จะแม่นบ่พี่ชู
โอ้ถ้าขายม้าขาวได้เนาะ มันจะคิดถึงเลยนะม้าขาวนี่ โด่งดังในยุทธจักร
เขามีแต่สูบมาแดง
อืม
อันนี้สูบมาขาว หยอกหยอกครับ
ยี่หยอกหยอกเลย
หยอก
ไปไปถอดไปแล้ว จะได้เสร็จ
เดี๋ยว พี่มิมก็ช่วยถอดแล้วเนาะ
แค่นี้แหละก็มาช่วยเป็นกำลังใจนี่นะ
เอาพี่ไปจับกุญแจอะไรก่อนนะ จับอะไรสักอย่างก่อนผมถึงไป
นี่แล้วจับอันนี้แหละแจไหมนี่แหละ
ก็จับอะไรสักอย่าง
จับแล้วจับแล้วนี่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 
ลองดู
อะไรนะเดี๋ยวเคาะก่อน อะไรนะโปงลาง
เนี่ย ผมไป บางตรเคยติดมวยไง
โปงลางป่ะ
ครับ
เยอะด้ามอ่ะแต่เรา แต่
เออไว้จะจ่าย
เจ๊ จบประให้นี่
เยอะไปหรอ
โอ้ตุกปะตื้อ
อันจังแสดงนั่นแต่เลยว่าเตี้ยใจใจมาเลย
ตุกปะตื้อไม่ได้
ตัวได้ลบ
แต่ก็ เกาเหลาหมูก็จองวับก็ อ่ะเริ่มดำเนินการแล้วครับช่างชู ช่างชูนี่เก่งจริงครับ โอ้ย เก่งอีหลีเลย
พี่ดูสีหน้าคนเก่งก่อน
นี่ครับท่านใดสนใจสมพงษ์ครับใหม่หมดแล้วเครื่องก็ใหม่
ต้องให้คนซ่อมด้วย
โอ้ ฮะ
ต้องให้คนซ่อมด้วยเวลามาซื้อ
ใช่ไหม
คนซ่อมก็คนซ่อมใหม่ครับ
คันนี้ปล่อยเท่าไหร่หกสิบห้าป่ะ
เจ็ด
เจ็ดสิบป่ะ
ครับ
ถ้าเจ็ดสิบนี่มาเอาเลยเนาะ
กำไรผมแสนหนึ่ง
หยาบ กำไรกำไรคนซ่อมป่ะ
กำไรคนซ่อม
คนขายไม่ต้องเอาใช่ไหม โอ้เป็นต้องทำกุญแจพิเศษมาครับ นี่ ต้องแบบนี้ครับ
อืม
ไม่งั้นถอดไม่ได้ ครับ ฮึบ อุ้ยเจ้า นู่
กระบอกอยู่ข้างล่าง
ก็
เอาเอา
ใช้ตัวนี้แหละเรา
ไม่เอาด้ามเลยนะ เออมันก็ต้องใช้ตรงนี้เหมือนเดิม
ขอทางนะครับ
ครับผม เออนี่คนดึงมาแล้วนี่
อ่าร่วมด้วยช่วยกันครับ เดี๋ยวผมจะช่วยดู ว่าตรงไหนมันเป็นยังไง
เอ๊ะต้องเอาอันนี้ จ้ะ
เออหาแนวก่อนไหม
หาลายวะ
หาแนวไหนแนวถอน
หน่วย โน่
โอ้เขา
มันโจเลย
มูไม่เข้านู หูน้อยหูน้อย
ได้ไปกระเดาเนาะรี
หน่อย
มันหด
ไปหดหดหู
กำ
กำเอ้ยนี่
ตอกแรงๆให้เข้าไปเลย
โผล่
เข้าแล้ว
โผล่วู้ แจ๋ว
ปืดเดียวหักหมด
ไม่หักหรอกระดับช่างใหญ่เชื่อมแล้ว
อ่ะ
เอาขัน เอกอีเอกเอ
เอกเอกเอก
ก รู้นะรู้ทันก่อนเนาะ
เสียนะคนรู้ทัน
เอาปึ๊ด
มิมลบ
หลบ
เดี๋ยวโดนนะ
หลบไหวไหมเดี๋ยว อ่ะหลบก่อนครับเกะกะเขา
ไม่ไปอ่ะ
ไม่ไปครับ
โอ้ไอ้นั่นมันขันเข้าเลย
ใช่ไหม
บิดเลยไหม
ไม่
อู้แป๊บจนงอครับ อู้แสดงว่าไม่เคยถอดด้วยเนาะ แป๊บละงอเนาะ
<coughs> ว้าตรงนี้รู้ เวยเอาเลย
ฮะ อู้ เสียงใครเสียงไรแซกเลย
รถคนหล่อ
เสียงนี้จำได้ครับ ว่าไม่ใช่รถเราหรอก ใช่ไหม
อืมไม่ใช่
ใช่นะ เสียงนี้แฟนคงจำได้
งัดฝั่งนี้มา
ไม่ใช่เสียงใครเสียงของเกาเหลา
เสียงของแจ็คแบ็คโฮ เนี่ยมันมันเป็นจอลองมาพอดี
ต้องยกบูมออกก่อน
เนี่ย
อันนี้ แต่ว่ามันดึงไม่ไประยะ
อ๋อ
พังแน่นอนเลยนี่
ไม่ถึง
พังแล้วพี่น้องเอ้ย
พังแล้ว ทำมาเมื่อกี้นี่นะ
โอ้
แหนงไม่สไอเด้อ I love you แต่ก็
เกิดวันโรค
วันโรคโอ้ยโควิด
วะ เฮ้ยบ้านเกิดได้
ฮะ
มาเอาตอนนี้ไอ้มามาใจตนาเนาะ
ไม่รู้แล้วเนาะ
คนอยู่ข้างในอยู่แต่นี่ยังเป็นเนาะ
ไปไกลๆเลยเนาะ
เอ้ยเอา เอาให้ขาดเลย ขาด
มันไม่ปลอดภัยผมนะ
เอานนท์ช่วยดันเด้อ
อย่าอย่าให้มันหลุดขาดเด้อระวังตัวเองด้วยนะ ตีลังกาตกจาก เราจับหาอะไรยึดด้วย ระวัง
ไม่หรอ เอายังเหรอ
ตัวตั้งท่า
เออเดี๋ยวก็นู่นไงทองก็
เอาอันนั้น
ฮึบ ปึ๊ด ฮึบ
ไม่ไป
มันไม่ไปมันไอ้นั่น
ไม่มีแรงว่ะ
มันไม่มีเลย
อย่างเงี้ยไม่มีแรง
ถ้าทำอยู่ในระยะนี้มันดึง
อืม
เอาไงครับ
เป็นไงอ่ะ
ทีนี้แล้วส้มลายเราดึงเลยเกาะดึงเลย
หวยอะไร
เจไปขาย
ก็ขยับมาอีกอีกก๊อกหนึ่งวะให้อันนี้มันอยู่เหล็กมันอยู่ตรงนี้
มันไปสุดก่อนไงพี่
นี่ไม่ให้แค่มันอยู่เสมอแค่ถัง
มา มาผมช่วย
อ่ะ
เกาะดีๆนะ
อู้น้ำอะไรไหลจอกเลยน้ำอะไรหก
เกาะแน่นๆนะน้องนะ
มา
ระวัง
โอ้คันนี้ตัวรถเราปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
หมัวแล้วนี่รถตุ๊ก
ข้างนนยืนข้างล่าง
ถึงอยู่
ใช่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 
เอา
ฮึบ ออกไหม อู้ อู้
ตกนะ
อู้
อะไรหัก
ออกแล้ว
ออกแล้ว
อู้แจ๋ว
เออ
กูได้ยินดังแป๊กเลยครับ
ขนาดตัวเดียวมันมีกี่ตัว
เอาอีกอ่ะ
มีกี่ตัวพี่
ฮะ
สามสิบ
สิบห้า
อ่ะออกแล้วครับหนึ่งตัว
บอกแล้ว
แจ๋วแจ๋ว
ติดพี่มันติด
คนชุบเหล็กอ่ะรอไงพี่
นี่
อืม
แข็งเลยวะ
แข็ง
อี แสดงว่ามันได้เป็นกับคนเชื่อมใช่ไหม
จำ
เป็นกับคนชุบบ่
ไม่ได้อยู่
อ่ะได้แล้วครับหนึ่งตัวครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาช้มนะครับ
เย จบอะไรไปเถอะ
คลิปนี้สวัสดีครับ
อย่าเพิ่งจบ